สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ทุกคน ทุกคนจ๋าวันนี้ฝนตก ที่รักวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ วันที่10เหรอ วันที่10ทุกคน ลืมวันลืมคืนนะคะ ทุกคนช่วงนี้ไม่ได้อัปเดตคลิปเลย กบไม่ค่อยได้ลง กบช่วงนี้โอ้ยดูน้องเหมียว เหมียว เหมียวนะคะ วันนี้ตอนเช้าทุกคน ตอนนี้เวลา 7:59 น.ฝนตกค่ะ วันนี้วันพฤหัสนะทุกคน ดูดิดูนก น้องนกอยู่บนหลังคา นี่ สภาพอากาศบอกว่าวันนี้ฝนจะตก 8 โมงกับ 9 โมงนะทุกคนดูท้องฟ้ามืดตื้อๆเลย ช่วงนี้นะคะ อากาศก็ งงงงวยงวย ท้องฟ้าครึ้ม อากาศแบบนี้เนาะ อากาศน่านอน <laughs> แต่ว่าสามีต้องไปทำงานนะทุกคน ทุกคนสบายดีนะคะ กบก็สบายดีค่ะ ทุกคนจ๋า ดูท้องฟ้าสิ ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ทุกคนได้ชมนะ ท้องฟ้าแบบครึ้มมากเลย แต่ก็ไม่ที่นี่อ่ะมันครึ้มแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็เหมือนเดิม กลับมาร้อนเหมือนเดิมนะทุกคน กบก็ไม่มีอะไรคุยเลย ได้แต่ช่วงนี้ได้แต่ประมาณว่า อะไรคะทุกคน ประมาณว่า แบบเห็นแต่เฟซ เห็นแต่แบบความทรงจำ <laughs> แล้วคิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านมากๆเลยทุกคน บอกไม่ถูก เหงาเหงา เหงาเหงาเศร้าเศร้า แล้วยิ่งอากาศแบบนี้นะ เหงาเหงาเศร้าเศร้า คิดถึงบ้านมากขึ้นกว่าเดิม ที่รัก เดี๋ยวลูกสามีก็มาแล้วทุกคน นางมานางก็อยู่ได้ไม่กี่วัน เพราะนางมาทำงานเนาะ เดี๋ยวกบก็จะต้อง ออกไปหาซื้อของให้นางนะทุกคน สามีก็ นานๆเจอลูกก็ตื่นเต้นเนาะไม่ได้เจอลูกนาน นานแล้ว ก็ รู้สึกว่าจะกี่ปี2 ปีไหม ประมาณนี้เลยมั้งทุกคน นางก็ตื่นเต้นจะได้เจอลูกเนาะ ก็เป็นธรรมดาแหละทุกคนใช่ไหม พอ ไม่เจอลูกนานพอจะเจอลูกก็ตื่นเต้น แต่ว่าครั้งนี้ก็จะมีเวลาเจอกันนานหน่อยนานหน่อยหมายความว่า ประมาณ2 วัน แต่นางก็ไปนอนที่โรงแรมเหมือนเดิมนะทุกคน ไม่ได้มานอนกับที่นี่หรอกเพราะว่าที่นี่ก็ห้องของเรามันก็ มีแค่ห้องนอน1ห้องนอนแล้วนางก็มากับ family ครอบครัวของแฟนเนาะมาทำงาน นางก็ไปนอนที่โรงแรม ครั้งนี้ก็จะได้เจอหลายครั้งหลาย2 วัน นะคะทุกคน มาทุกครั้งก็ได้เจอกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะเพราะว่าส่วนมากเวลามาที่นี่ก็มาทำงานทุกคนนางก็มาทำงาน คล้ายๆมาดูงานน่ะมันมีคล้ายๆลาสเวกัสเขาจะมีพวกประชุมพวกอะไรดูงานอะไรแบบเนี้ยทุกคน นางก็จะมาประมาณ แบบไม่ค่อยมีเวลา พ่อบอกว่าเนี่ยเธอหาเวลาแบบว่า ประมาณว่าบอกแฟน บอกแม่สามีเธอสิว่า เธอ จ๋า
เวลาเยอะไหม
สวัสดีครับก่อน ครับ นางก็ไม่ตกนิดหน่อยที่รัก ก็ประมาณว่าเธอบอกเขาสิให้เขากลับก่อนถ้ามา เอามีเวลาไปเที่ยวกันอะไรแบบเนี้ยทุกคนมีเวลาไปเที่ยวกันไหมอะไรแบบนี้อยากแบบไปเที่ยวกันจริงๆนางมานะคะทุกคนนางมานางก็แบบ ไม่ได้อยู่นานเจอพ่อก็ส่วนมากถ้าเจอกันก็ไปกินข้าวกันกินข้าวมันก็ชั่วโมงนึงใช้เวลาชั่วโมง2 ชั่วโมง ไม่เกิน3 ชั่วโมงหรอกทุกคน แล้วก็กลับเงี้ย ก็ไม่ได้แบบ อยู่นานเจอนานคุยก็คุยแป๊บๆอย่างว่าแหละเนาะ เขามีแผนทุกคนส่วนมากเวลาแบบ จุ๊บไหม จุ๊บหน่อย แล้วที่รักนะ สามีก็กำลังจะไปทำงานแล้วหนูล็อกประตูเองที่รักก็เดินลงไป
บอกพี่จูลี่เอาของค้างไว้ข้างหลังจะไปเอา
<laughs> ไม่กบเปิดคลิปพี่จูลี่ไง พี่จูเกือบกบเปิดคลิปพี่จูลี่ที่แบบเก็บบลูเบอรี่ <laughs> สามีบอกว่าฉันจะไปขโมยตังค์ของพี่จูลี่นะ คุณอำนาจจะไปทำงาน ทุกเช้านะนางจะเอาขยะไปทิ้งที่รักบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย ทุกเช้านางก็จะเป็นคนเอาขยะลงไปทุกวัน วิถีชีวิตของคุณสามีของกบ รักที่รักนะ ดูแลตัวเอง เดินเร็วๆฝนรินหรือเปล่า ทุกๆเช้านั้นก็จะหิ้วขยะลงไปทิ้งให้กบนะทุกคน กบถึงพูดถึงไหนแล้วนั่นแหละนางก็อยากจะแบบประมาณว่า นางก็อยาก ไปเที่ยวนะทุกคนไปเที่ยวต่างจังหวัดกันอะไรแบบ อย่างว่าแหละเนาะทุกคนกบว่าทุกคนแหละ เวลาไปไหนมาทำงานใช่ไหมเขาก็จะมีแผนว่าวันนี้ทำอะไร ส่วนมากพวกเขาทำอะไรเขาก็ไปดูโชว์นะทุกคน กบก็คุยกับสามีบอกว่าที่รักเขาไปดูโชว์เนี่ย จังหวัดอื่นเขาไม่มีโชว์ให้ดูหรือไง <laughs> อย่างเวลาพวกเราไปเที่ยวกรุงเทพพวกเรายังมีโชว์ใช่ไหมทุกคนเราไปดูโชว์ที่กรุงเทพเราไปเที่ยวพัทยาเราก็จะมีโชว์ไปดูโชว์ที่พัทยาถูกไหมบอกว่าทำไมจะต้องมาดูที่ลาสเวกัสอย่างเดียว นั่นน่ะสิเนาะ ก็งงแต่ว่า อย่างว่าแหละเมืองลาสเวกัสมันก็เป็นเมืองใหญ่ มันก็มีโชว์นู่นโชว์นี่ตามคาสิโนต่างๆ นางก็แบบว่า มีแผนเนาะเขาก็มีแผนไง ทุกคนเวลาเขาไปเที่ยวจังหวัดไหนเขาก็จะต้องแบบวันนี้ทำอะไร วันนี้ทำอะไร นางก็จะประมาณว่า มีเวลาให้พวกเราแค่ ไม่กี่ชั่วโมงอะค่ะทุกคนเหมือนกับแบบพ่อฉันจะมาเจอเธอวันนี้ทำนี้นี่นี่ เราก็จะมีแผนบอกนางว่าวันนี้เราทำอะไร แต่ครั้งนี้นะ นางก็แบบมีเวลาให้เรา แบบเยอะอยู่เยอะกว่าทุกครั้งนะทุกคนฝนตก ฝนตกแล้วทุกคนดูสระ ถ้าดูในสระ มันจะมีแบบน้ำหยดใช่ไหมฝนมันรินภาษาอีสานว่าฝนริน เนี่ยแหละทุกคนพอฝนรินก็คิดถึงบ้านนะจริงนะ กบอะเป็นคนที่ ฝนตกแล้ว ได้ยินไหมกบจะให้ฟังเสียงนานๆได้ยินเสียงฝนตก ทุกคนนานๆได้ยินเสียงฝนตกเดี๋ยวกบเปิดไปเลยไม่ต้องฟังกบนะเดี๋ยวกบเก็บบรรยากาศฝนตกให้ดูนะทุกคนนานๆจะได้ยินเสียงฝนตกอ่ะ โอ้ยน่าสงสารสามีไปทำงาน แต่เขาบอกว่า ตกแค่ชั่วโมงเดียวนะคะทุกคน8 โมงถึง9 โมง คุยกันไปคุยกันมาฝนตกเฉยเลยเนาะ ฝนตกคิดถึงบ้าน บรรยากาศฝนตกทำให้เราคิดถึงบ้านนะทุกคนนะ นานๆจะได้สัมผัสฝนสักทีนึง ไม่บ่อยนะทุกคนที่ลาสเวกัสเนี่ย อุ๊ย ฟ้ามันเหลี่ยม เมื่อกี้น่ะ ฟ้าเหลี่ยม ฟ้าแลบไหมคะทุกคน นานๆจะได้สัมผัสฝนสักทีหนึ่งทุกคน บ้านกบ อุ๊ย ฟ้าร้อง ว้าว กบได้ยินเสียงฟ้าร้องด้วย นานๆจะได้ยินเสียงฝนตก เอ้ย จะได้เห็นฝนตกแล้วก็จะได้ยินเสียงฟ้าร้อง ทุกคนไม่ได้บ่อยนะ ไม่ได้บ่อยเลย <laughs> นานๆจะได้ยินเสียงฟ้าร้องสักที ถ้าเป็นรัฐอื่นน่ะ ก็อาจจะได้ยินบ่อย แต่รัฐที่กบอยู่เนี่ย ลาสเวกัสเนี่ย ฝนตกก็เป็นอะไรที่นานๆตก แล้วก็ฟ้าร้องก็เป็นอะไรที่นานๆจะได้ยินนะทุกคน โอเค กบเข้าบ้านแล้วขอบคุณที่รับชมนะทุกคนจ๋า คุยกันไปคุยกันมาฝนตกได้ยินเสียงฟ้าร้องด้วยเนาะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ อ้าว นกบนหลังคาหายไปไหนแล้วอ่ะ หายไปแล้ว บินไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูน้ำหยดตรงนี้